เสียงมึงอะเป็นเหี้ยอะไรกากฮะ
อ่อนเฮียมึงไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่พูดอะเหี้ยมาหาแม่มึงอะไอ้ติ๋มไอ้ควาย
เฮีย
โอ้โห แม่มึงไอ้กระจอกแม่มึงอะแม่มึงไอ้กระจอก
เฮีย
บ้าแม่มึงอะไอ้เหี้ยโนเนมฮะ
แม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ย
ฮะไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมไอ้ควายไอ้เหี้ยโนเนมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโลคาไอ้ควาย
สองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนคือมึงไม่มีดีๆไม่ต้องโม้ไม่ต้องพูดด่าปากมึงก็ส้นตีนนะคุยโม้ก็คุยไปลูดด่าเอาขี่ไม่แดกกระโจกไม่ต้องมาโพสมาโชว์ในลูกก็แกมึงอ่อนทำได้แค่โม้ไม่แค่น้ำลายไม่แค่น้ำมูกอ่ะมึงดิดกูได้แค่นี้มึงควรจะรู้ว่าคนละชั้นไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตีและเส้นตรงนี้มึงอย่ามาล้ำอ่ะอย่าอ้างอย่างงู้นอย่างนี้ระวังที่บอกมึงจะได้ช้ำมึงทำเป็นมึนไม่รู้ไม่ชี้หน้าได้หีได้โดนกูย้ำอ่ะและหน้ามึงปัญญาอ่อนกูว่ามันคงจะติ๊งตองอ่ะแรปมึงโคตรกระจอกไม่ต้องมาเสิร์ฟเป็นฮิปฮอปรามมึงกิ๊กก๊อปคำศัพท์กูพลิกร็อกมึงตีกูได้แค่นี้ไม่ต้องกระแดะมาดิสน้องอ่ะคนฟังก็รู้ดีว่ามึงกับกูมันต่างระดับอ่ะเห็นทำกันมาเป็นปีกูอยากจะอ้วกแล้วไหวสัตว์แค่ไม่มึงยังไม่มีกูเห็นมึงอัดในโทรศัพท์เพลงนี้กูขอแค่2
กากไอ้หน้าเน่าไอ้สัตว์ไอ้กระ จะหนีหาแม่มึงไอ้กะหรี่ฮะ ไอ้สัตว์ แม่มึงอ่ะไอ้ดอกไอ้สัตว์ฮะอีดอกกะหรี่อีดอกกะหรี่นี่ปาไม่เสืออีควาย
นาทีกูแดกมึงเกลี้ยงแล้วไหวสัตว์ไอ้เคียกูโคตรจะแก๊งไงจะแม่กูนายเอ็กกูมีแต่เพื่อนแท้อยู่
ทำเหี้ยก็ได้ไอ้
no no fake ไอ้สัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคอมให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพอก็จนแต่ไตกูแม่งกระตุกแล้วไฟในตัวมันลุกมาชนและเพลงนี้กูไม่สะดุดกูเลยด่าพ่อผ่านลำโพงอะยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดบีดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอน
กากไอ้หน้าเน่าไอ้ควาย ตายฟรีสัตว์ โง่ไอ้สัตว์ ไอ้หน้าหนอนไอ้ควาย มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควาย ตายดิเหี้ยแม่มึงอะ
Hey, yo, Siegel, stop flying.
Hey, K, no, come on, man.